สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Journey by PopNan นะคะ วันนี้เรามีผู้ร่วมทริปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแข่งโกคาร์ทกันนะคะ
เบาะมันเลื่อนหน้าได้ไหมครับ อ๋อ
รอติดตามชมกันนะคะไปแล้วนะคะ โอ้ เอาฟ้าแล้วนะคะ
เหยียบไม่ไปอ่ะ เหยียบไม่ไปอ่ะ
แล้วแซงไปแล้วนะคะคนย่า
แรง
เองถ่ายลุกถ่ายหน่อยถ่ายอยู่เนี่ยถ่ายย้อนแป๊บนึงนะถ่ายอยู่แป๊บนึงขอลงก่อนถ่าย
ตอนลงครับ ครับ พาคุณแนนไปเหวี่ยงมาครับ
ทริปนี้พวกเรามากับครอบครัวก็เลยได้พักหลายคืนเลยค่ะ รอชมท้ายคลิปจะมีรีวิวขั้นตอนการขับโกคาร์ทด้วยนะคะ
รีวิวสนามขับรถโกคาร์ท easykart.net
ตั้งพิกัด GPS ว่า easykart.net นะคะ ก็จะอยู่แถวแหลมบาลีฮายเลยนะคะ ที่พัทยานะคะ ที่นี่นะคะมีลานจอดรถกว้างขวางเลยนะคะ เนี่ยเราสามารถไปจอดได้ทั้งซ้ายและก็ขวาได้เลยนะคะ
เป็นโกคาร์ทที่อยู่ตรงแหลมบาลีฮายนะคะ เป็นโกคาร์ท Easy Card นะคะ .net นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เข้ามาแล้ว นี่เป็นสนามโกคาร์ทนะคะ
แล้วก็มีของ ในการรถไหน1ครั้ง8 นาทีในการขับค่ะ
เข้ามาแล้วนะครับ
299 บาท
มาดูนะคะ
โอเคนะ
นี่คือสนามเล็กด้านนี้
ครับ
อันนี้ลูกค้าหยิบไปได้นะคะ
ทางข้างนะ
แล้วก็ส่วนฝั่งสนามใหญ่ด้านนู้นจะเริ่มต้นที่ 999 บาทต่อหนึ่งท่านค่ะ อันนี้ได้ขับทั้งหมด 16 นาที ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ครั้ง ครั้งละ 8 นาทีเหมือนกัน แพ็กเกจต่อหนึ่งท่านไม่สามารถแบ่งบังคับได้ สนามจะอยู่ด้านนู้น สนามยาวกว่ารถเร็วกว่าค่ะ
อ้าวมันลด 160%เท่ากันไม่ใช่เหรอครับหรือว่า
ดูด้านในนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นลดราคาด้วยนะคะ เมื่อเราเลือกแพ็กเกจได้แล้วเราก็มาเซ็นลงทะเบียนก่อนนะคะ ที่สนามเล็กเราเลือกแพ็กเกจ 399 บาทต่อคนนะคะ นั้นเราก็เก็บของมีค่าเก็บให้เรียบร้อยก่อนขับนะคะ ห้ามสวมรองเท้าแตะเลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปเลือกไซส์หมวกนะคะ ให้พอดีกับศีรษะเราค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมีหมวกคลุมผมให้ด้วยนะคะ หมวกกันน็อกที่นี่รับรองความสะอาดทุกใบเลยนะคะ เพราะมีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์และฆ่าเชื้อทุกครั้งที่เล่นค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาลองโกคาร์ทกันแล้วนะครับ คุณป๊อปเบอร์8นะครับ ของพันด้าเบอร์2ครับ เตรียมความพร้อมนะครับจะวิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะ เร็วกว่ากัน เริ่ม fighting ฟังพร้อมไหมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต่อให้ผมต่อให้เพราะเดี๋ยวหาว่าชั่วโมงบินผมเยอะกว่า
พร้อมไหมครับคุณป๊อป คุณป๊อปพร้อมไหมพูดอะไรก่อนไหม
เด็กน้อยครับเด็กน้อยแบบหัดขับรถผม
อ๋อไหนอ๋อเด็กน้อย
ถ้าผมนำคือผมสอนเขาไงให้ดูลายอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับ แล้วหลานฮอนด้าว่าไงมีอะไรจะ
ไม่พูดเยอะครับเจ็บคอ
อ๋อ เจ็บคอนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ <laughs> เรามาดูความเร็วกันนะครับ นี่ครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังแข่งกันแล้วนะครับ ไปแล้ว1คันครับ ฮอนด้าไปแล้ว ต่อไปตามด้วยคุณป๊อปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ไปแล้ว ออกตัว เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันนะครับ
เราก็มาลองเล่นสนามใหญ่กันต่อนะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะที่ชั้น2 ก็จะมีมุมนะคะให้เรานั่งรอนะคะ บรรยากาศชั้น2เนี่ยก็จะมีโซฟาที่นั่งนุ่มๆด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการเครื่องดื่มแช่เย็นๆเลยนะคะ ส่วนโซนด้านนี้ก็คือสนามใหญ่มีระยะทาง 800 เมตร กว้างแล้วก็ยาวด้วยนะคะ สมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ บัตรสมาชิก member ค่ะ อภินันทนาการจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ส่วนสนามใหญ่เราเลือกแพ็กเกจนะคะ ขับได้ 4 ครั้งค่ะ ลดเหลือ 1,499 บาทต่อคนค่ะแพ็กเกจนี้แถมเสื้อยืดคนละตัวด้วยนะคะ สนามใหญ่นี้แนนไม่ได้ขับด้วยนะคะ แค่มาเก็บภาพรวมค่ะ
แล้วครับบ๊ายบายโชคดี
ลานด้าใส่เสื้อสีขาวรถเบอร์ 58 นะคะ ส่วนคุณป๊อปนะคะ ก็จะใส่เสื้อสีดำนะคะ เบอร์รถ 52 ค่ะ เพื่อนๆลองมาขับกันดูนะคะ เหมือนเราได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวด้วยค่ะ มีทั้งสนามเล็กสนามใหญ่ค่ะ แต่เราก็ขับวนไปกันได้ 8 นาทีเลยนะคะ ดูสิครับ ดูสองหนุ่ม โอ้โห ขับกันสนุกสนานกันเลยนะคะ เพลินกันเลยค่ะ ที่พัทยานะคะ มีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ อย่างที่เรามาวันนี้นะคะ กิจกรรมโกคาร์ทนะคะ ที่ easykart.net นะคะ อยู่ตรงแหลมบาลีฮายเลยนะคะ เพื่อนๆ เรามาเที่ยวแล้วยังก็ได้เที่ยวทะเลกันด้วยนะคะ ว้าว ดูคุณป๊อป โอ้โห อยาก drift มากเลยนะคะว้าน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 แซนแซนแซน นั่นนั่นนั่นเขาชอบโค้งมากเลยครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักนะคะ แล้วก็บริการดีแนะนำดีมากค่ะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยของสนามนะคะ safety สุดๆเลยค่ะ เกตนี้ที่เราเล่นนะคะ สามารถเล่นได้ 4 ครั้ง จะเล่นวันไหนเดือนไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราอะค่ะ แต่ครั้งละ 8 นาทีนะคะ นี่เราก็เล่นจนหมดแพ็กเกจเลยนะคะ นี่ก็ใกล้จะครบ 8 นาทีแล้วค่ะ สนุกกันละครับทริปนี้ เล่นเสร็จแล้วก็จะมีสรุปตารางเวลาให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมทั้ง2สนามเลยค่ะ ทั้งสนามเล็กสนามใหญ่เลยนะคะ ฝากกดติดตามที่ช่อง Journey by PopNan ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และขอบคุณสปอนเซอร์หลักของทริปนี้นะคะ คุณป้าแดงและหลานด้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า